กลอนประตูดิจิตอล พร้อมติดตั้งรับประกัน สอง ปี ผลิตภัณฑ์จากแบรนด์คอนล็อกรุ่นนี้ยอดฮิตครับผม ซี แอล เอ็กซ์ ห้าสิบ สีเงิน silver แบบนี้ และจะบอกแบบนี้ครับ รุ่นนี้ไม่ได้มีแค่สีเดียวครับผม ทองด้วยครับดำด้วยครับ เดี๋ยวเรารีวิวสีดำก่อน รุ่นยอดฮิตเลยครับ ตัวนี้สีดำแบบนี้ครับ รุ่นนี้วิธีการใช้ประเภทล็อกเป็นตะขอฮุก และเป็นการจับแบบนี้ครับ ติดตั้งได้กับประตูทุกรูปแบบบานเลื่อน บานอลูมิเนียม บินเซอร์ ไวนิลเหล็ก สแตนเลส และสามารถติดตั้งกับประตูบานสวิงได้เช่นกันครับผม โมเดลแบบนี้ วิธีใช้งานโยกก้านโยกขึ้นเพื่อล็อกแบบนี้ครับ ประเภทนี้ และฟังก์ชันมีการสแกนนิ้วมือตรงนี้ กดรหัสตรงนี้ แตะการ์ดตรงนี้ และมีช่องกุญแจอยู่ตรงนี้ครับ กดตรงนี้เพื่อที่จะเปิดฝากุญแจออกมา วิธีไขกุญแจไม่ยากครับ ใส่เข้าไปที่ตรงนี้ได้เลย แล้วเราจะปลดล็อกด้วยกุญแจ แบบนี้ครับผม ระดับการป้องกันน้ำ หกสิบหก ไอ พี ครับ สามารถติดตั้งกึ่ง outdoor ได้ นี่คือการรีวิวกลอนประตูดิจิตอลจากช่างติดตั้งโดยตรง ดูอีกทีครับ สีดำ สีทอง สีเงินครับ สนใจบริการดีๆแบบนี้จากผลิตภัณฑ์ในแบรนด์คอนล็อก ช่องทางติดต่อกดที่รูปโปรไฟล์ TikTok หากวิดีโอนี้มีประโยชน์กับท่าน กดหัวใจ กดแชร์ repost นี้ บันทึกโพสต์เก็บเอาไว้ตัดสินใจอีกครั้งหนึ่ง และคิดถึงเราหากต้องการติดตั้งกลอนประตูดิจิตอล